ออกทุ่งเลย
แค่แค่มาถึงตรงนี้แล้วหาไม่เจอครับ
โอ้ยนะบางทีออกทุ่งนานะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือโกเส็ง
อันนี้เป็นที่ทำการโกเส็งนะ
อ่าฮะ
ที่ทำการก๋วยเตี๋ยวนะ ไหนสตรอเบอรี่สิบบาทครับเหมือนกันเหมือนกัน
หยิบเลย
โกเส็งก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนเรืออาชีพแต่ก่อนมันยิ่งกว่านี้ในเสงไม่แจ๋วหรอกมันไทยไปต้องคำว่าโกเส็ง
เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่แต่งตัวไม่เหมือนคนอื่น
<laughs> มันบ้านๆนะพี่ไม่ต้องไปซับซ้อนขายมานานนะพี่ไม่ได้เพิ่งขายตรงเนี้ยสิบปีนิดๆแต่อยู่ละแวกเนี้ยเกือบยี่สิบปีแล้วผมมาอยู่ริมถนนนะมาสารพัดสารเพแล้วเขาขายที่มั่งไม่ถูกกับเจ้าของที่มั่ง ก็ผันตัวเองมาเข้าถ้ำที่นี้
วันนี้พาไป บางไทรนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านลับ โกเส็ง ตอนนี้มุ่งออกจาก แยกวรเชษฐ์ไปที่ บางไทร มีป้ายบอกครับ โกเส็งสุดซอยที่เรามาจากรูนี้ รับรถรับรถ ไปไป แล้วมึงจะให้รถให้เพื่อนมึงจอดตรงไหน
จอดตรงที่
มาตาม Google Map หลงครับ
ออกทุ่งเลย
หลงครับหลง
แค่แค่แค่มาถึงตรงนี้แล้วหาไม่เจอครับ
ขายมานานนะพี่ไม่ได้เพิ่งขายตรงเนี้ยสิบปีนิดๆแต่อยู่ละแวกเนี้ยเกือบยี่สิบปีแล้ว
อ๋อ
ก็แปลว่าเราไม่ได้อยู่แค่จุดนี้จุดเดียวค่ะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นที่ทำการโกเส็งเลย
อ๋อ อ่าฮะ
ที่ทำการก๋วยเตี๋ยวนะ
เป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่แต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นอย่างนี้เนี่ย
<laughs> ก่อนมันผมยาวกว่านี้
อ๋อ
เขาบอกให้รวบผม ผมตัดไปหลายรอบแล้วก็บอกว่าให้รวบผมเดี๋ยวเส้นผมมันหล่นไปตอนนี้เขาเลยให้รวบเอารวบก็รวบแบบนี้มานานแล้วครับตั้งแต่เปิดขายแล้วพี่ทานอะไรครับมีหมูมีเนื้อก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเส้นเล็กเป็นน้ำเนาะผมว่าคนจีนแต่คำว่าโกเนี่ยข้างบ้านข้างร้านนะเขาตั้งให้เพราะว่าเขาโกเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเรือมันดังเออผมอาจจะตั้งว่านายเสง ข้างบ้านเขาบอกว่าเฮ้ยเสงไม่แจ๋วนายเสงไม่แจ๋วหรอกมันไทยไปต้องคำว่าโกเสง
อืม เออ
<laughs> ทำมาหลายอาชีพแล้วพี่ อืมไม่ต้องมาซับซ้อนเพื่อนพี่เขารู้จักคนนนทบุรีเขาก็ให้สูตรก๋วยเตี๋ยวนนทบุรีมาก็มาให้กับแม่ยายเขาให้มาเป็นหน้ากระดาษสุดท้ายแล้วมาย่อเหลือสี่บรรทัดแค่นั้นเอง อืมไม่ต้องไปเยอะ เยอะแล้วเคมีมันตีกัน
อืม
เอออย่าไปเยอะพี่ ทำแบบ คนโบราณอ่ะโบราณมันไม่มีผงชูรสอ่ะมันทำยังไงให้อร่อย
เอออันนี้ไม่ใส่ผงชูรสด้วย
ใช่แล้วมันทำยังไงให้อร่อยแค่นั้น มันก็มีวิธีหมักมีวิธีดองมีวิธีทำกันนะพี่ ไม่ใส่ใส่ทำไมอ่ะ
ใส่เลย
กลิ่นอีกเรื่องนึงกลิ่นเนื้อมันหอมเพราะมันมีกระดูกเนื้อไงมันถึงหอม แล้วเราต้มเนื้อลงไปในนั้นเลยเนื้อเปื่อยอ่ะ มันก็มั่วมั่วไปอยู่ในนั้นนะครับก็ทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาไงพี่มันจะกลมไง
อืม ก็หมายความลูกค้านี่คือขาประจำแล้ว
ใช่แล้วก็พวกพี่มาก็จากจรก็เดี๋ยวก็เป็นประจำ เขาไม่รู้หรอก
ใครนะติ๊ก
เออผมก็ถ่ายลงถ่ายรูปแต่ผมไม่มาแปะให้มัน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราต้องยืนด้วยตัวเราเองเออ
อืม
นางงามก็มากิน
ดาราก็มา
มาเออนางงามก็มาที่ตึกนี่แหละก็ข้ามฟากมาแค่นั้นเอง
ว่าแปลว่ามันต้องมีคนแนะนำหรือมา
มีมีฮะผมเป็นที่ ละแวกนี้ต้องรู้จักระยะจิโกกิโลเดียว เขารู้จักเขารู้จักโกเส็ง
เฮ้ยผมว่าบรรยากาศโอเคเลยนะเนี่ย
ใช่แต่ก่อนมันยิ่งกว่านี้แต่ก่อนสวยกว่านี้พี่แต่ก่อนเนี่ยมันผิวน้ำเลยนะ
เนาะ เออ เออ
เห็นนาเขาทำอ่ะ เนี่ยมันเป็นผิวน้ำหมดนะเห็นนาหมดถึงบอกเป็นเป็นเป็นถ้ำไง มันจะเป็นอุโมงค์มันเป็นอาสมไงพี่ ตรงนี้เหรอถ้าพิกัดเนี่ยก็คือต้องศูนย์ศิลปาชีพตึกส่งออกระหว่างประเทศแต่ถ้าพิมพ์เข้าไปนะโกเส็งก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยศูนย์ศิลปาชีพเนี่ยมันก็ละลันขึ้นมาเลยแปดโมงถึงบ่ายสองครึ่งละล่นมาครึ่งชั่วโมงเมื่อย <laughs> ปกติบ่ายสามอันนี้มาบ่ายสองครึ่งเลิกเมื่อย
ทุกวันป่ะ
ทุกวันเออเว้นวันพุธวันพุธหยุด ก๋วยเตี๋ยวเรือโกเส็งศูนย์ศิลปาชีพบางไทร